นะสมุนไพร สมุนไพรระดับนี้
ไม่ วันนี้มาอาบผิวอบผิว
เอเชีย อบผิวอาบผิวอบผิว
ตาเทพ วันนี้จะเป็นวันใหม่พรุ่งนี้สวดหนึ่งคืน
อาบผิวแล้วอบผิวนะครับตอนนี้อาบผิวแล้วอบผิว
คืนพรุ่งนี้อดสวดหนึ่งคืนใช่ไหม
ใช่ใช่คืนนี้นอนนี่คืนนี้นอนนี่เลย
มาเล่นไพ่ได้ เหรอ
ก็ยันเช้าครับ24 ชั่วโมง
โอเคโอเคโอเค
จะรู้ผลนะ
รู้ผลคืนนี้นะ
ใช่ อันนี้เป็นศัลยกรรมมาใช่ไหม
สวดหนึ่งคืนใช่ไหมเอาวัดไหน
วัดไหนครับ วัดโพธาราม
วัดโพธารามโอเค กินอะไรกินอะไร
เดี๋ยว
กินอะไร
ไอบีไปไหนวะไอบี
ก
แจกิ
นอะไรสั่งเสียได้นะ
ไอบีไปเห็นไอบีที่แจกเลย นะ
สั่งเสียได้นะกินอะไร
เดี๋ยวโอ้ เดี๋ยว
ดูหน้าดิดำยัง
กินไป